เฮ้ยมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วเว้ยเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วเดี๋ยวถอยก่อน <laughs> เอาละสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่การ Empire Time Travel Survival นะครับก็ตอนนี้เรายังอยู่ที่อียิปต์นะครับแต่ อยู่ซีกโลกไหนของอียิปต์ไม่รู้นะครับอยู่ในยุคอียิปต์นั่นเองใช่ แต่ตอนนี้นะครับเราต้องสร้างไอเรือที่มันเป็นเรือทะเลทรายนะครับ ใช้เป็นเรือพาหนะในการเดินทางใช่ครับแต่ทำไมไม่เอาพาหนะอื่นเอาเรือมาทำไมอันอื่นมันก็ปีนะครับแต่ตอนนี้คือผมต้อง หลบไอ้พวกนี้ด้วยแล้วก็มันรู้สึกจะใช้ไม้ประมาณ200ครับในการ สร้างอยู่ไหน นี่ครับ250ด้วยแล้วคือเราแบกไม่ถึง200นะครับ ดังนั้นเราต้องทำตะกร้าไว้ใส่ โอเคพวกนี้น่าจะตัดได้ปะ โอ้ยอย่าเพิ่งดิตะกร้านี่ครับ คือกลับไปเอามาจากยุคนู้นเลยครับนี่ โอเค ไอ้เย็นพวกพึกยุคกรันเดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวเก็บไม้พวกนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่ของที่ไม่จำเป็นแล้วก็ เราก็ไปตัดไม้โอ้เดี๋ยวมันจะจก คือเราต้องข้ามได้ปะนี่ตัดได้ปะ เอาได้ครับได้โอเค ตัดได้หมดก่อนทั้งหมด250นะครับโอเคจ่ายไปก่อนก่อนที่พวกนี้มันจะตัดไม่เลิก คือเราจะเอาเรือมาขี่ในทะเลทรายนะ <laughs> มาดูกันว่ามันจะขี่ไปยังไงนะไอ้เรือทะเลทรายเนี่ย อุ้ยอย่าดิอย่าเข้ามาใกล้ ตัดหมดอ่ะ ข้ามมาได้เปล่าไม่กล้าข้ามอ่ะโอ้โหน่ากลัวจัด เฮ้ยเดี๋ยวมันฉกเฮ้ย มันฉกได้ด้วย เดี๋ยวเหอะเดี๋ยว ให้มีอาวุธระยะไกลหน่อยเหอะเดี๋ยวโดนนะฮะไม่กล้าเอาหอกไปจิ้มมันกลัวมันงับจน กลัวมันกินเข้าไปนะฮะ อ๋อ รู้สึกน้ำหนักจะเกินอุ้ยน้ำหนักจะเกินนะครับ ได้เท่าไหร่ตอนนี้ ได้208ไม้แล้วจะเรียกว่ายังไง208โอเคเอาอีก50แล้วก็สามารถสร้างเรือได้ครับมันจะเรือลำใหญ่ไปไหนนะตั้ง250ขนาดเรือที่เราใช้พายนี่ยังไม่ถึงนู้นเลยนะฮะ โอเคได้เท่าไหร่ละ50แล้วโอเคครบไปเลยไปเลยรีบเลยแล้วก็ถือแยกไว้ครับ มาหยิบเข้ามาเลย พับไม้หมดครับ แล้วก็ลงมือสร้างคือเอาจริงน้ำหนักเราแบกได้นะแต่มันจะวิ่งไม่ได้นั่นเอง อาจารย์จะเอ้ยเอาโอ้โหวางบนทะเลทรายเลยครับ มันก็ไม่ได้ต่างเอ้ย อย่าดิเอ้ย ต้องรีบสร้างแล้วหนีไปจากที่นี่นะครับไป รู้สึกว่าเขาจะให้เราขี่ผ่านเนินไปนะครับ ผ่านเนินทะเลทรายไปอ่ะ โอเคอุ้ย เดี๋ยวเฮ้ยนั่งไงนะเขาบอกพิกัดเราแล้วครับ เรา เอ้ยเดี๋ยวผมจะเพิ่งดูนี้ก่อนไปก่อนดีกว่าครับ ไปแล้วจ้า โอ้โหแล้วมีแค่เนี้ย อ๋อ กดชิปได้โอ้โหอย่างเร็วครับ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเรือพลิกคว่ำเรือพลิกอุ้ยดูเดี๋ยวมันจะตามไปจะตาม โอ้ยแค่เราไปอย่างไกลเลยตอนนี้ รู้สึกว่าตอนนี้เราจะมาเจอยัง โบราณสถานอ่ะเปล่า เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มาโผล่เลยโอ้โหเป็นร้อยเป็นปีโอเคจอดที่นี่เราวิ่งแล้วค่ะวิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้อันรู้สึกจะเป็นรอยแยกนะฮะรอยแยกกาลเวลา เราไม่น่าเดี๋ยว โอ้มันมีเยอะ มันมียาเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย โบราณนะเดี๋ยวเดินสำรวจละกัน ผมว่า คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไปครับเข้ารอยแยกกาลเวลาดีกว่า เอ้าแล้วมาโผล่ทะเลทรายเหมือนเดิมนะฮะ เทคโนโลยีเสร็จสมบูรณ์อ๋อเสร็จสมบูรณ์แล้วยังไง ก็คือ ฮะมันก็ที่เดิมไม่ใช่เหรอ แต่รู้สึกจะไม่มีไอ้ตัวหนอนแบบเมื่อกี้นะครับ ก็ยังอยู่ที่ยุคอียิปต์นะ ใช่ครับ ไปดูภารกิจเลยดีกว่า โบราณวัตถุค้นหาของลึกลับ ไม่ใช่ดิ ค้นหาของที่ระลึก ของที่ระลึกครับโบราณวัตถุ น่าจะเป็นอะไรอ่ะ ค้นหาแล้วเราอาจจะไปยังอีกยุคหนึ่งก็ได้โอเคครับงั้นเตรียมหอกมาเลยเราอยู่ยังที่ยุคอียิปต์ สึกจะย้อนเวลามาก่อนไอ้พวกนั้นจะมายึดนะครับใช่ ไอ้สฟิงค์เหรอโอ้ไม่ใช่ดิ ไม่มีของด้วยครับ น่าจะตรงไปอย่างเดียวนะ ใช่โอ้ นี่คืออียิปต์ในยุคโบราณนะครับ โบราณวัตถุ คือไม่มีตัวหนอนแล้วก็ดีแล้วครับผมเก็บมันอะ <laughs> วุ่นวายจริงนะ โอเคน่าจะตรงอย่างเดียวครับเราไม่ต้องสนใจอื่นละ เดินตรงอย่างเดียวครับ ไม่มีอะไรละเอ้ยยังไงเจอแล้วโบราณวัตถุ โบราณวัตถุนะครับ เป็นอะไรอ่ะ มันไม่เหมือนกับในรูปเลยฮะ ใช่เหรอ เอ้ยเอาไปต่อไม่ได้ <laughs> มัน ฉาก ปิดกั้นแค่นี้นะฮะ เอาละวะไปอีกอะ คราวนี้คือ โอ้รู้สึกมันจะย้อนกลับไปยุคอียิปต์เรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ป่ะ เรายังหาไอ้ตัวนี้ไม่เจอนะครับ ก็คือเมื่อกี้เราใช้ของเมื่อกี้ย้อนมายังที่นี่นะครับ เพราะว่าของตัวนั้นอาจจะรู้เกี่ยวกับสถานที่ที่เฮ้ยเดี๋ยว นี่มัน ยุคโรมันไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะ มีทหารโรมันด้วยใช่เปล่า อันนี้บนสนามรบโอ้โหเดี๋ยวเพียบเลย <laughs> เอาดิถ้ามีอาวุธประชิดเหมือนกันก็เอาอะนะฮะ ไม่หวั่นไม่หวั่นนะ หลบก่อนแล้วกันเดี๋ยวเขาไม่มีบอกอะไรเลยว่ายังไง ต้องฆ่าเหรอ โอ้เสียดายไม่ได้เอาหินมาด้วยนะ ใช่ครับผมว่าต้องฆ่าเขาจริงคือไม่มีที่จะไปแล้วงั้น ผมลองฆ่าเลยแล้วกัน เดินไปแบบนี้โอ้ย <laughs> มันดิอุ้ย อุ้ยแต่มันเอาเรื่องอยู่นะ ทีละตัวครับพี่ทีละตัว อุ้ยอุ้ยมันเข้าไปชิดเข้าไปชิดเอาดิหอกเหล็กอะหอกเหล็กอะเออเอาดิมีของเหล็กเหมือนกันนะ จะสู้ก็ว่า มาทีละสองดิ โอ้มาเป็นกลุ่มเลยเว้ย เอาดิอ่ะแทงไม่ยั้งอะ ตีชายแล้วไงดิอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจ <laughs> วิ่งก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนรีเลือดแป๊บรีเลือดแป๊บพี่ เฮ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่น่าไปเล่นเลย <laughs> อ๋อดีแล้วที่มันเดินช้านะครับ ไอ้นี่มาก่อนเฮ้ยเจ้าอุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวดูโดนแทงเขาเดียวตายแล้วเนี่ย นี่ต้องมี step ต้องมี step เราต้องเลือดเย็นไว้เลือดเย็นเลือดเย็นแล้วพุ่งถอยโอเค ไป เอ้ยโอ้ยใจแค่เย็นเหลือกี่ตัว ข้างบนสองแล้วข้างล่างหนึ่งโอเคไอ้นี่มันเดินหัวทิ่มอยู่นะครับ แหมเราต้องมี step มันฟันช้าอยู่แล้วฟันช้าอยู่แล้ว โอเคอีกสองตัวครับ มา คงไม่มีบอสออกมาแล้วมั้ง เฮ้ยจะปูไอ้นี่มันฟันเร็วฟันเร็วเอาดิดิ เราต้องเยือกเย็นเราต้องเยือกเย็น เยือกเย็นก็ไว้ อ่าฮะ อ๋อมัน รู้สึกจะเฝ้า ลุมเรียกว่าเกียรติการเวลาเนี่ยครับโอเค มาโผล่ไหนอีกล่ะครับเนี่ย มันไม่มีบอกด้วยนะว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคไหนนะครับ เราเดาน่าจะยุค นี่น่าเป็นฝั่งของญี่ปุ่นนะเปล่า ใช่ครับเป็นวัดไอเนี่ย <laughs> โอเคช่างแล้วกันครับเราไปหาของ วัตถุนั้นดีกว่าวัตถุโบราณนะครับของที่ระลึก ใช่ของที่ระลึกของที่ระลึกของที่ระลึก มันอยู่ไหนอะ ประเด็นคือมันอยู่ไหนแหละ <laughs> เฮ้ยอันนี้ไอ้นี่เหรออะไร โอ้เป็นไฟเหรอนะ หรือว่าเป็นกีดเวลา มันน่าจะอยู่ที่แบบเด่นๆนะ เดินมั่วแล้วตอนนี้ สำรวจพื้นที่เพื่อค้นหาบอสเอ้ายังจะมีบอสอีก ค้นหาบอส บอสเหรอ ขอบอสแบบค่าง่ายแล้วกันนะ <laughs> สำรวจพื้นที่ครับ เขาจะโอ้ตกใจว่าตัวนี้ ใจกลางนี้เปล่า มีบอสอยู่ไหมมีบอสอยู่ไหม เอาไอ้นี่มีประตู ตรงนี้เข้าได้ปะมีประตูอะ แล้วทำประตูไว้ทำเพื่อ เฮ้ยเดี๋ยวฝั่งนู้นไม่ได้ไปครับเอ้ยฝั่งนี้ยังไม่ได้ไป งั้นบอสน่าจะอยู่ฝั่งนี้เปล่า เราหลบพื้นที่เอ้ยใช่ชัวร์ครับเฮ้ย นั่นไงครับ หวัดดีบอส เฮ้ยโอ้โหเป็นโอ้แล้ว เลือดโคตรจะลดจากเลย โอ้เดี๋ยว <laughs> ใจเย็นๆ แล้วเลือดมันรีคืนอย่างเดียวด้วยนะ โอ้แล้วฟันเทียวนี่แบบ ถามจริง โอ้เดี๋ยวไม่มีวิธีฆ่าเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ไหวแฮะ เดี๋ยวผมว่าไม่ไหวว่ะ เอาไอ้หอกผมจุ่มไฟได้ปะ จุ่มไฟแล้วไปจิ้มอ่ะ เลือดมันแทบจะไม่ลดเลยนะ ไม่มีอะไรคาบได้หรอ อุ้ยว่าแล้ว บอสฟันไอ้แท่งนี้ดิ จึกจึก ไม่คือมึงจะ เฮ้ยหรือว่าเราต้องล่อมันออกห่างจากไฟ ผมว่าไฟมันน่าจะหิวแล้วป่ะ อ้าว เลือดมันก็รีเหมือนเดิมนะ โอ้โหแล้วแกว่งดาบมาอย่างโอ้โหนี่ด้วย เลือดมันรีเร็วเกิน โอ้โหตัวจะตาย นะหลบครับเราต้องมีสเต็ป พุ่งเข้ามาแล้วก็หลบ นี่เอ้ยเอากูฟันโดนเฉย อย่าเพิ่งตายอีกแล้วตัวตายอีกแล้ว เก็บของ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 แล้วเดินหนี โอ้โหโดนฟันสวน เดี๋ยวรีเลือดก่อนรีเลือดก่อนเลือดเราต้องรีด้วยครับเลือดเขาต้องรีด้วยใช่ มาดิ เดินขึ้นมา จิ้มจิ้มจึกจิ้มจึก จิ้มแล้วถอยจิ้มแล้วถอยจิ้มแล้วถอย พุ่งกลับ นี่แล้วก็ถอย พุ่งกลับจิ้มพุ่งกลับ ถอยโอ้โหเดินมาฟันระยะนี้เลย <laughs> โอเคมันเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว กับการตายไป10 กว่ารอบนะ ไอ้ตู้อยู่ทางนี้ตู้อยู่ทางนี้มานี่จิ้มนี่ จึกจึกจึกจิ้มจึกเอ้ยฟันทางไหนพี่หลงทางอ่ะหลงทางอ่ะ <laughs> เริ่มหลงทางแล้วเริ่มตามมัวละนั่นไงเห็นไหมล่ะ เราหลอกซะแบบเฮ้ยเอาฟันกลับหลังโดนเฉย นะฮะ เจอสับขาหลอกไปไงอ่ะงงเลยอะดิงงเลยโดนทีมบ่อยครับ รู้สึกว่าบอสจะไม่หนีนะ ตายไปซะ ไอ้เจ้าบอสอุ้ยจ้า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  ว้าหลบแบบดิจิตอลเฮ้ยจึ๊บอีกจึ๊กหนึ่งอีกจึ๊กหนึ่ง อีกจึ๊กหนึ่งโอเคเอายังไม่ตายยังไม่ตายอีก จะถึกไปไหนครับ อุ้ยเอ้าตัวตายก่อนอีกแล้ว ตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย ไม่ได้นับด้วยนะครับ sorry โอ้ฟัน ทีเกือบตัดเฮ้ยเดี๋ยวมานี่มานี่ มานี่เลย หลบครับ เราต้องใช้ step เดิม โอเค ของที่ระลึกได้จากบอสนะครับได้รับของที่ระลึกจีนตรวจสอบสายงานวิจัยสำหรับสุดท้าย ไปกลับไปยุคเดิมนะฮะอัปเกรดอุปกรณ์เดินทางข้ามรางของคุณในโอ้เราต้องไปอัปเกรดครับก็คือเอาไอ้ตัวนี้แหละไปนะ ไอ้ของที่ระลึกนี่แหละนะครับ สรุปเราก็ต้องย้อนกลับไปที่เดิมนะครับยุคดึกดำบรรพ์ใช่ยุคปัจจุบันเราเลยไปครับ อัปเกรดอันใหม่ครับเอ้ยอัพได้เลยงั้นจัดครับ เราไม่รีรอและรอช้า <laughs> เฟรมร่วงเลย ช้าครับ ทำนานมากโอเค เราสามารถย้อนไปยุคไหนได้มีอะไรเปลี่ยนปะ ยังไม่เปลี่ยนนะครับนอกจากเราจะย้อนไปยังอีกยุคเอาละยุคต่อไปที่เราจะไปก็จะเป็นยุคอาณานิคมนะครับ อาณานิคมนี้น่าจะเป็นยุค ช่วงไหนช่วง โอเค ช่วงยุคอะไรนี่คือผมไม่มีความรู้สักเท่าไหร่นะครับก็ เอาละเดี๋ยวเราไปมาต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับกับการไปยุคอาณานิคมโอเคนะครับ <laughs> หรืออาจจะไปดูแวบๆโอเคครับเดี๋ยวไปดูใน part หน้าแบบเต็มๆเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะแบบไปครึ่งกลางนะโอเคก็สำหรับ part นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมารับชมครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ